สวัสดีครับคันกีครับ วันนี้เราจะมาดูนิทรรศการ หก ตุลากันครับ อาโชกิและตอนนี้คันกีก็อยู่ที่บริเวณมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาดูงาน สี่สิบแปด ปี หก ตุลาครับ กระจกส่องสังคมไทย บริเวณตรงนั้นนะครับ เป็นที่วางพวงหรีด จะมีพรรคการเมืองมาวางพวงหรีดเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อผู้จากไป เช่นพรรคส้มของเราประชาพรรคประชาชน อู้อันนี้ของอันนี้ของนายก และตอนนี้เราก็เดินเข้ามาตรงห้องประชุมแล้วครับที่เป็นหน้างานครับ ปีนี้จะมาในทีม สี่สิบแปด ปีไม่มีแล้วอุดมการณ์อันนี้ก็จะเป็นอ่าคนที่ยังอยู่ถูกขังอยู่ในเรือนจำครับโฆษณาชวนเชื่อโฆษณาชวนข่าวและอันนี้เป็นอยู่ที่ละรูปนะทุกคนอ๋อรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นอ่ารูปที่ตัดมาจากข่าวหนังสือพิมพ์ว้าวแผนจะสลายการชุมนุมของนักศึกษาตอนพระออกบิณฑบาตอาจทำไม่ได้เพราะเจ็ดโมงพระไม่มามาแต่ละครั้งขอก็ฉันอีกคนของนายคนเดียวเรื่อยๆต่อไปเราก็จะไปบริเวณตรงอาหอพระตรงนู่นมีอาทุกคนดูอ่าป้ายนั้นเขียนว่าขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีฆ่าคอมมิวนิสต์ถวายเป็นทรราชกุศลณมหาลัยอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นป้ายเสียดสีมากกว่านะทุกคนอืมเพราะว่าเคยมีครั้งหนึ่งมีพระรูปหนึ่งมาบอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปรื้อฟื้นสายเก่าสู่สายใหม่อันนี้น่าจะเป็นบูธหนังสือนะทุกคน และอันนี้ อันนี้เป็นอ่า ก็เป็นประวัติคร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับ หก ตุลาคม อันนี้ข้อมูลอันนี้สามารถหาดูใน Google ได้นะทุกคน
แท่งแท่งคือใครวะแท่งทอง
อันนี้เขาบอกให้ส่ง ว้าว อู้อันนี้ให้จับให้จับ <laughs> อ๋อเป็นพื้นยาธรรมดา ก็ให้ส่องอีกรอบครับ เขาบอกว่าระวังมือเปลี่ยน อ่ะ เปียกเปียก มันเป็นน้ำแดงผสมกาแฟ จะออกไปข้างนอกกันครับ <laughs> บางอันไม่น่าดูนะทุกคนเพราะว่าเป็นภาพผู้เสียชีวิตนะ ค่อนข้างน่ากลัวครับไม่ดูดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีกับตลอดทั้งวันเลย
ด้วยรัก และศรัทธา
รู้สึกว่าตรงนู้นจะมีอะไรไม่รู้ด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันนี้ว้าว อันนี้ก็ เขาว่าหนังสือพวกนี้นะเคยเป็นหนังสือที่ ห้ามอ่าน แต่ตอนนี้ก็อ่านได้แล้ว เพราะไม่มีใครห้ามแล้ว และในส่วนของหอประชุมก็จะมี นิทรรศการย่อยครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกัน ยุติธรรม ธรรมกับธรรม เดือนตุลาไม่ได้ตายแค่คนเดียว ใช่ และตอนนี้เราก็เดินเข้ามาภายในห้องประชุมแล้วนะครับ ก็ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นนิทรรศการย่อยครับ ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นชามต่อต้านคอมมิวนิสต์นะ อันนี้เป็นของจริงนะทุกคน โอ้อันนี้รูปนี้ค่อนข้าง น่ากลัวนะ แล้วก็จะมีคนมาวางกุหลาบไว้ตรงนี้ ใครพาพีเราไม่ลืมโอเค และนี่ก็เป็นรายชื่อผู้เสียชีวิต ตรงนี้มีอ่า มีถึงสี่สิบเอ็ดรายเลยนะทุกคน และนี่ก็เป็น ในส่วนของนิทรรศการนะครับทุกคน ก็ต้องขอเตือนก่อนว่าบางภาพอาจจะ มีความรุนแรงนะครับ
เก็บไว้ก่อนนะ งั้นเราดูคร่าวๆแล้วกันนะทุกคน
โอ้ยรูปนี้ รูปนี้ดูไม่ได้รูปนี้ดูไม่ได้ และบริเวณอ่าด้านบนนะครับก็จะมีการเสวนาด้วยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ
การต่อสู้ลุกฮือของประชาชนคนรุ่นใหม่รุ่นต่างๆเนี่ยตั้งแต่สิบสี่ตุลาถึงหกตุลาพฤษภา
โหคนอยู่เต็มเลยทุกคนไม่มีที่นั่งเลย
เรื่องนะ อาจารย์ชีวิตผมไม่เรียกทมิฬว่าทมิฬมันเป็นชื่อชน
โอเคครับเดี๋ยวขอปิดกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ
ผมก็ตั้งคำถามไปที่
A few moments later.
อ่าและตอนนี้แคนกีก็ ออกมาแล้วครับ เหมือนเขาไปนั่งตากแอร์ฟังเพลินๆก็สนุกดี
เป็นอะไรที่มีผลงาน
อ่าโชกี้และตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงเวลา walking tour แล้วครับ พอจะเป็นการพาชมว่าในตรงนี้ว่าเคยมีเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างครับ
ณ บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่ม
ก่อนเหตุการณ์ หกตุลาเนี่ย
walking tour แล้วครับ
ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จนกระทั่งถึงเดือนกันยายน ก่อนตุลาเนี่ย นะครับ
คนก็เริ่มมากันเยอะครับ
ผู้ต้องใช้อาวุธยิงเข้า นะครับ และแล้วและแล้ว เขายิงเขายิง ยิงมาจากทางซ้ายของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกระสุนสังหารเกิดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินไปถึงจุดที่มีคนตาย
อันนี้ก็จะ เริ่ม จุดที่หนึ่งนะครับที่มีคนตาย
เลื่อนมาดูเลยนะครับ
ก็ตัวหุ่นก็จะเป็นตัวที่บอกว่าตรงนี้เคยมีคนตายครับ
ถอยหลังออกไปเลยครับ
ก็ มีตรงนี้ อันนี้ตัวที่หนึ่งแล้วก็มีตัวที่สอง
เจ็ดโมงสองนาทีโมงสองนาทีเช้าที่หก
และ มี ตัวที่สามอยู่ตรงนี้
พยายามเดินอ้อมไปนู่นเลย
กับตรงนี้สองคนอุ้ยสามคน
ชั้นสองของตึกพิพิธภัณฑ์ ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีปืนอยู่ประมาณครับสิบกระบอกครับ
ขอโทษคนข้างๆผมเนี่ยเป็น หน่วยรักษาความปลอดภัยจากประชาชนอาสาสมัคร ซินหมินแซ่ซืออยู่แถววงเวียนใหญ่ เขา ถูก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่หน้าท้อง ลำไส้ไหล
และตอนนี้เรากำลังจะไปที่จุดที่สองกันต่อครับบริเวณทางด้าน
เดินไปที่ทางลู่วิ่ง ติดสนามฟุตบอล เรากำลังจะเป็นถึงจุดที่ เป็นจุดรวมคนประมาณ สามพันเก้าสิบสี่ คนที่ถูกถอดเสื้อทั้งยาทั้งชายทั้งหญิงให้มาคว่ำหน้า และโดนเตะต่อย กระทืบ ยึดเอาทรัพย์สินส่วนตัวผู้หญิงถูกลวนลาม นะครับ สามพันเก้าสิบสี่ คน คือจำนวนผู้ถูกจับในวันนั้น
และตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่สนามฟุตบอลครับ
ก่อนที่เขาจะบุกไปเข้าตึกต่างๆเราพยายามหน่วงเวลาพยายามให้กำลังส่วนใหญ่ออกไปได้ข้างหน้าที่เขา
ตอนนี้คนก็เริ่ม มากันแล้วครับ
เอาละครับ เราจะให้คน ที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ ส่วนนักเรียนอายุสักสิบสี่ สิบห้า เวลานี้ก็เอาสี่สิบแปดบวกเข้าไป
ความกระแสความ ก่อนอื่นก็ ขอคารวะ เพื่อนร่วมอุดมการณ์เมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคน และขอร่วมระลึกถึงเพื่อนร่วมอุดมการณ์ ซึ่งจากไปทุกคน และก็ขอต้อนรับ เพื่อนร่วมอุดมการณ์ ซึ่งกำลังก้าวเข้ามา มากขึ้นทุกๆคนเช่นเดียวกัน เพื่อนของผมคนหนึ่งเป็นคนสำคัญมากในชีวิตของผมและได้ช่วยชีวิตของผมไว้คือคุณจารุพงษ์ทองศิลป์ ในคืนนั้นที่อมธมีการประชุมกันว่า เราจะสลายการชุมนุมความจริงแล้วเราคิดจะสลายการชุมนุมตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมในเวลากลางคืนแล้ว นะครับแต่คิดว่า ควรจะรอให้เหตุการณ์สงบลงอีกนิดนึง แต่ความคิดอันนี้เป็นความคิดที่ผิดพลาดไป เพราะเราไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ จะเปลี่ยนแปลงรัฐทั้งรัฐให้กลายเป็นคณะโจรได้ เราเชื่อ เราเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่ารัฐนั้น มันจะมีอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อรัฐนั้นรักษาความเป็นธรรม ถ้ารัฐ เป็นผู้ใช้ความรุนแรง ฆ่าประหารและทำลายประชาชนของตนเอง นั่นไม่ใช่รัฐนั่นคือคณะโจร นี่คือความเชื่อของนักศึกษา ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เราไม่เชื่อว่า เขาจะ ทำการเยี่ยงโจร เยี่ยงฆาตกร เราเชื่อ ว่านักวิชาการที่พูดออกอากาศที่ยานเกราะดอกเตอร์อุทิศ นาคสวัสดิ์คงจะไม่ถึงขนาดใจร้ายไส้ระกรรม เรียกร้องให้มีการประหัตประหารประชาชน คนนี้อีกไม่นาน ก็เป็นมะเร็งตาย แต่ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจของนักศึกษาครับ เพราะฉะนั้นในวันที่ห้าเราจึงคิดว่า ถึงเช้าวันที่หกเราจะค่อยๆสลายตัวเพราะว่า ขณะนี้มีผู้ก่อความไม่สงบอยู่รอบมหาวิทยาลัย ผมก็ถูก พาไปพักที่สภานักศึกษาและตอนเช้าวันนั้นเอง จารุพงษ์ทองศิลป์ มาปลุกผมให้ตื่นขึ้นแล้วก็บอกว่าขณะนี้ระเบิดลงแล้ว คุณต้องออกจากสถานีไป ผมซึ่งหมดแรงเดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว ก็ได้รับการพยุงจากจารุพงษ์ทองศิลป์ให้ออกจากตึกสภานักศึกษาไปที่ คณะวารสารศาสตร์ ที่นั่น จารุพงษ์ทองศิลป์ก็ได้พูดกับผมอีกครั้งว่าเราอยู่กับนายไม่ได้ เพราะว่า หน่วยรักษาความปลอดภัยของเราจำนวนหนึ่งถูกยิงฟุบอยู่ที่หน้าหอประชุม เราจะต้องกลับไปช่วยเพราะบางคนยังเคลื่อนไหวอยู่ ความหวังของจารุพงษ์ทองศิลป์ในขณะนั้นก็คือจะลัดเลาะไปหน้าคณะนิติศาสตร์อาศัยมุมบัง หวังว่าจะไม่ถูกยิง แล้วก็จะไปลากเอาเพื่อนที่บาดเจ็บ เพื่อนที่บาดเจ็บในที่นี้จารุพงษ์พูดด้วยว่า หลายคนถูกยิงแล้ว ก็ยังอุตส่าห์ไปนอนซ้อนกันไว้เพื่อให้คนที่ยังไม่ถูกยิงรอดพ้นจากกระสุนปืน เอาร่างของเขาเป็นเครื่องกำบังโดยที่ไม่มีเครื่องกำบังอื่น หลังจากนั้นผมไม่ได้พบกับจารุพงษ์อีก มาพบอีกครั้งหนึ่งก็คือ มีภาพถ่ายแล้วว่าเขาถูกยิงฟุบอยู่ที่หน้า ตึกคณะนิติศาสตร์แล้วก็มีคนเอาผ้าขาวม้า รัดคอเขาแล้วก็ลากไปทั่วสนามฟุตบอล นี่คือคนหนึ่งที่ได้ช่วยชีวิตผมไว้ ผมมาที่ตึกวารสารก็ได้พบกับเพื่อนอีกหลายคน บางคน ไม่ได้อยู่ในที่นี้เป็นผู้ที่อยู่ในองค์กรที่ใช้อำนาจรัฐสูงสุดคนหนึ่งของประเทศไทยในอดีต เขามีอาวุธปืนอยู่ในมือเป็นอาวุธปืนขนาดจุดสองสอง เท่าฝ่ามือ ยิงปืนจากชั้นสองตึก วารสารเพื่อจะระงับกระสุนปืนที่ยิงฝ่าเข้ามาเหมือนกับหากระสุน ผมก็ได้แต่บอกเขาว่า อย่ายิงต่อไปอย่ายิงไปเลยเพราะยิ่งยิงเข้าไปเขายังยิงเข้ามาเรามีปืนขนาดนี้คุณจะไปสู้อะไรกับเขาเขาหันมามองผมด้วยสายตาแดงก่ำแล้วก็บอกว่า พี่พี่มันไม่มีจิตเป็นมนุษย์เลยไง เพื่อนเราถูกยิงตายขนาดนี้ ยังไม่สู้อีกเหรอ ผมก็บอกเขาว่าถ้างั้นคุณก็ยิงไปเถอะ แต่ว่าเราต้องหาวิธีสู้ด้วยวิธีอื่นวิธีนี้เราไม่สามารถเอาชนะได้แน่
และตอนนี้เราก็กำลังไปที่จุดที่สี่ครับ อยู่ตรงตึกบัญชี นี่เราก็อยู่ที่จุดที่สี่แล้วครับ
ของเรายิงและกระสุนตกกลางสนามหญ้าสนามฟุตบอล แต่เขายิงมาสังหารพวกเรา ซึ่งหลบอยู่ตรงนี้และมี หน่วยที่อยู่ตรงนี้คือ หน่วยแพทย์เพื่อมวลชนจากมหาลัยมหิดล
พอดีได้ดูหนังเรื่องตาคีเป็นสิครับ ก็ในฐานะชุมนุมวรรณศิลป์ ก็อ่านซะหน่อยอยู่ข้างหลัง หกตุลาเจเนซิส อำมหิตสืบชะตา บวงสรวงนักศึกษา ฆ่าต่อกก จับเผาไฟ โตราโตราโตราผลกันมาถล่มใส่ อาวุธสงครามใช้ ฆ่าครั้งใหญ่ใจกลางเมือง สืบสันดานสายโลหิต งมงายคิดว่ารุ่งเรือง วางแผนซุ่มสร้างเรื่อง เป็นปมเสื่องรอขุดค้น หกตุลาเป็นวาระ สาธารณะประชาชน เผยเบื้องหลังแฉเล่กลเห็นกลุ่มคนที่บงการ หกตุลาเจเนซิส จ้ากบปิดเหตุสังหาร ต่ออายุตามตำนานแต่กันนั้นยังสิ้นยุค
ตอนนี้ก็มีคน วิดีโอคอลมาจากอเมริกา จะมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เต็นท์พยาบาลครับ และตอนนี้ก็กำลังจะมีการ
ถ้ามีใครเขียนคำไว้อะไรมาก่อน
วางดอกไม้ แสดงคำไว้อาลัยครับ
หรือว่า เขียนพิมพ์ที่ระลึกก็สามารถนำกระดาษนั้น มาวางไว้ เป็นตัวแทนความระลึกถึง
ไม่แน่ใจว่าจะได้วางหรือเปล่า
วิญญาณและจิตใจที่ยังไม่สงบ ที่ยังไม่เลยไม่รู้เลยว่า เขาตายไปแล้ว ไม่ได้ มีการถูกยิง ที่ริม แม่น้ำเจ้าพระยาและจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก
และพอวางดอกไม้เสร็จแล้วนะครับ
นาย
เรากำลังจะเดินไปที่จุดต่อไปครับ ซึ่งเป็น ลานโพครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของ
ทั้งหมดนี้
เหตุการณ์ หกตุลาและสิบสี่ตุลาครับ
สื่อไปสู่ผู้ได้สูญเสียชีวิตอย่างบริสุทธิ์อย่างยิ่งที่ตึกนี้ ไม่มีอาวุธไม่มีการต่อสู้ มีแต่ป้องกันเพื่อนให้เพื่อนพ้นตัวเองยอมเสียสละชีวิต นะครับ พี่น้องครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ได้วางดอกไม้แล้วกรุณารวมกลุ่มเดินกันไปที่ลานโพนะครับค่อยๆทยอยไปเลยครับ
และในจุดนี้ก็จะเล่าถึงเหตุการณ์การช่วยเหลือบริเวณตึกโดม
คุณวิโรจน์ ตั้งกิจวานิช คือ คนคนหนึ่งซึ่ง
ไปจนถึง การหนีข้ามฝั่งไปทางฝั่งศิริราช
หลังจากเหตุการณ์การเข้ารอบ
โดยคุณวิเชียรวิสุทธนากรและก็ประสานกับการเล่าเรื่องราวของ
ส่วนใหญ่ก็ ถ้ากลางคืนกลางวันก็เรียนที่รัฐศาสตร์แต่กลางคืนก็มาร่วมกับ
หน่วยแพทย์และพยาบาลเพื่อมวลชน ของนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระที่อยู่
นักศูนย์นัก
ที่วิดีโอคอลอยู่ตรงฝั่งศิริราชครับ
น้องๆนักศึกษาที่ที่รักทุกท่านครับลูกหลานด้วยเพราะว่า
รวมถึง เล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับ การแสดงละครล้อการเมือง
ผมก็มาตอนนี้ก็แก่ละ
ที่จัดขึ้นแถวแถวลานโพโดยอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชด้วยครับ
นะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางคณะผู้จัด
สี่ตุลาก็ไม่มีคนพูดจริงป่ะอ่านะครับตอนทักษิณมาหวังนะหวังมากเลยเพราะว่าข้างๆแกจะมีคนหกตุลาเยอะแต่ก็เงียบกริบนะครับแล้วทุกวันนี้ก็เงียบกริบจริงป่ะแล้วคนที่จะพูดก็จะตายแล้ว <laughs> นี่เจ็ดสิบห้าแล้วสี่สิบแปดปีผ่านไปนะครับผมสี่สิบแปดปีไม่มีที่ให้เราพูดแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่มีที่ให้นักให้ประชาชนไปพูดจริงป่ะอ่ะแล้วถ้าเผื่อสังคมนี้มีเวทีที่ให้ทุกคนขึ้นไปพูดได้เหตุการณ์หกตุลาก็จะไม่เกิดจริงป่ะอ่ะทุกวันนี้เรามีนักโทษการเมืองอยู่ในคุกเยอะแยะมาก ใช่ เรายังมีนักโทษเนี่ยเขายังขังผีไว้สองคนขังผีอาจารย์ปรีดีไว้หนึ่งคนขังผีอาจารย์ป่วยไว้หนึ่งคนอย่าลืมนะคดีของอาจารย์ปรีดียังไม่จบ <laughs> อาจารย์ป่วยยังถูกกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์ยังไม่ได้จบเพราะฉะนั้นเรายังมีผีติดคดีอยู่สองคนนะครับแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะได้ปลดปล่อยนักโทษที่ไม่ใช่นักโทษพวกนี้ออกมาสักทีขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์วิโรจน์มากคนที่เถียงอาจารย์ป่วยคนแรกคือนายกอมธตอนนั้นคือคุณพิเชียรอำนาจวรประเสริฐคนนี้แค่ไปยืนใกล้ๆนะครับใกล้เวลาแล้วครับใกล้เวลาแล้วเรามีเวลาที่จำกัดเราร้องเพลงร่วมกันสักสองเพลงนะครับ
และตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ร้องเพลงร่วมกันครับกำลังจะใกล้เวลาจบนิทรรศการแล้วครับ
ข้า เกิดเป็นนกที่โผบิน ที่ปีกบินไปในไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี
ประชาธิปไตยจงเจริญจงเจริญจงเจริญขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยด้วยความรักขอบคุณครับ
และตอนนี้ก็จบกิจกรรมแล้วครับทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริปมาดู นิทรรศการ หก ตุลาของคันกี่ในวันนี้ครับ จริงๆคันกี่ก็พามาดูแบบเก็บบรรยากาศนะครับ ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดอะไรครับเพราะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า เคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างครับ และจากการที่ได้มาเห็นว่ายังมีคน มางานในวันนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่ายังคงมีคนที่ยังไม่ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อนได้ครับ และพร้อมที่จะสืบสานเจตนารมณ์อันนี้จากรุ่นสู่รุ่นต่อไปครับ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเลวร้ายนะครับ แต่เรื่องเลวร้ายบางอย่างก็มีคุณค่าพอให้จดจำเหมือนกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาเที่ยวกันใหม่กับคันกี่ในโอกาสต่อไปนะครับ และถ้ามีข้อมูลไหนตกหล่นหรือผิดพลาดไปคันกี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
ขอยอย้ายทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลายดาวยังพรายศรัทธาย้ายฟ้าดิน